ตอนที่ซิบมีซื้อวาเสียงเมี่ยงตัวพญาลงหนองนำ้ำมีมื้อนึงพญาได้เสด็จไปเที่ยวสมส่วนอุทยานเพื่อพักพรย้อนอารมณ์หลังจากที่พญานั้นได้เหตุเวียงานมานักดนนานพอสมควรแล้วในขบวนแห่พญานั้นพญาได้ขึ้นนั่งเถึงหลังซางภายสารตัวไง มีทหารองคารักษ์ย่างอยู่สองข้างซ้างข้างละสี่คนและยังมีทหารย่างออกหน้าสองคนย่างนำหลังอีกสองคนพวกเสนาอามาตสั้นผู้ใหญ่ก็นั่งอยู่ถึงหลังซ้างย่างนำหลังซ้างของพญาแต่ว่าโบมีทหารองคารักษ์ย่างเฮียงข้างคือดังซ้างของพญามีพวกสาวสนมกลมมาวัง ย่างแห่นำก้นทังมีพ่อครัวแม่ครัวก็หาบหามสเสบียงอาหารไปพร้อมเมื่อไปถึงส่วนอุทิยานแล้วข้าบวนแห่ของพญาก็ได้พักเสาอยู่แคมสาะน้ำไงที่มีดอกบัวหลวงดอกบัวสายบานอยู่เต็มสาน้ำเลยเป็นตาอนอนซ้อนสะออนใจยิ่งนักพระยา ได้สร้างให้ก็กองไฟขึ้นเพื่อฟิ่ไฟเพราะเป็นเวลาย้ำหนาวมีลมหนาวนาพัดมาวอยๆยไผ่ไผ่ก็หูซึกหนาวอยู่อ้อมกองไฟกองนั้นมีพระยญามีเสนาสันผู้ใหญ่และเสียงเมี่ยงก็ได้ยู่ห่วมนำได้มีการสนทนาเว้านิทานเรื่องซวนหัวหลายเรื่องสู่กันฟังเพื่อเป็นการพ่อนคายอารมณ์สร้างความเบิกบานมวลซื่น เสียงเมี่ยงก็ได้เว่าเรื่องของตนตรวเสียงยานดมตดให้มู่ฟังบรรดาคนทั้งหลายที่ยู่อ้อมกองไฟนั้นรวมทั้งพญ,ญานำด้วยก็พากันหัวขึ้นด้วยความคบขันเบิกบานม่วนซืน่นยู่ยูพรพญาก็คิดอยากลองพญาปัญญาของเสียงเมี่ยงเพื่อลิ่นม่วนซื่นนำกันคิดอยู่ในใจว่ากูชีบอกให้เสียงเมี่ยง ตัวกูลงหนองน้ำนี้ลองเบิ่งดูแต่กูซีมีสติไว้เมื่อถึกมันตัวซีบอยอมลงไปในหนองน้ำเด็ดขาดเมื่อพญาคิดแล้วและได้เว้าขึ้นวา่าเฮ้ยเสียงเขาว,ว่าโตเป็นนักตัวเก่งแท้ให้โตตัวเฮาลงสาน้ำนี้เบิ่งดูเฮาซีลงไปบอเสียงเมี่ยงได้ยินแนวนั้นก็ตอบขึ้นมาวา่าโอ้ยอาจาายาใหญ่เอ้ย เว้า wow, แนวนี้ค่าน้อยจนปัญญาแท้ๆเพราะว่าวิซาตัวคนลงน้ำนี้ค้าน้อยบ่เคยได้เหียนมาจากดีเคยเหียนเตะตัวคนขึ้นจากน้ำเท่านั้นพระญาก็ได้ตอบไปว่าคันสั้นกูซีลงไปอยู่ในหนองน้ำให้มึงตัวกูขึ้นจากน้ำคันว่ามึงตัวกูขึ้นจากน้ำบ่ได้กูซีไ่โทษมึงได้บักเสียง เมื่อเว้าแล้วพระยาก็ได้ทายเครื่องนุ่งแต่ผ้าแพรอีโป้ผืนเดียวแล้วย่างลงไปยืนอยู่ในสระน้ำและห้องใส่เสียงเมียงวะเสียงเมียงกูลงมายืนอยู่ในสระน้ำแล้วบัดนี้ให้มึงตัวกูขึ้นทำาไ้มเสียงเมียงได้ยินแนวนั้นก็เฮ็ดบอสนใจนั่งฝีงไฟยู่เสยมังพระยาใจให,หายห้องด่าขึ้นมาวะ บักห้ามึงเอ้ยมึงสั่งว่านั่งเสยมั่งยูกูยืนอยู่ในสระน้ำนี้หนาวชิตายู่แล้วได้ฮีบเ้าตัวกูขึ้นท่าแมเสียงเมียงฮองใสพญาวาตัวลงไปพอแหงแล้วสิขึ้นมาหรือบอขึ้นมาก็ย่าเยอะเมื่อพญาได้ยินแนวนั้นก็หู้สึกตัวขึ้นมาทันทีเว้าพึมพำออกมาวะา โอ้ยกูถืกบักเสียงเมี่ยงตัวอีกแล้วบักห่ามึงเอ้ยมึงสั่งว่าตัวเก่งแทนนอสุดท้ายนี้ฝากทุกท่า,ทานกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พวกเราในเด้อแล้วพบกันใหม่ในอีพีต่อไป